เอาละครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผม ตอนนี้อยู่ในเกม Fall Guys นะครับ เกมนี้ผมซื้อมานานแล้ว ซื้อมาเล่นอยู่รอบเดียว แล้วก็ไม่ได้เล่นเลย เดี๋ยวนี้จะกลับมาเล่นดู เห็นว่ามีอัปเดตด่านใหม่นะ เดี๋ยวลองมาเล่นดูกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลยดีกว่า โอ้ย มาครับเริ่มเลย ได้ด่านแล้ว ด่านนี้ไม่เคยเล่นนี่นะเนี่ย ด่านนี้ไม่เคยเล่น ตัวมันมีอยู่แล้วนะด่านนี้ ตั้งแต่ซื้อมาก็เล่นอยู่รอบเดียว เกมนี้นะ อันนี้กลับมาเล่นดีกว่า ไป ลุยเลย มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังได้อยู่ ไปเว้ย ลุยต่อ เอาละครับ อันนี้อะไรวะเนี่ย กระโดดดิ เอ้ย อื้อหือ นี่ผมรู้สุดละ นี่เป็นไง เป็นไงล่ะ โอ้โห เป็นไง เป็นไง โอ้โห โอ้โห เป็นไง โคตรเฟี้ยว เอ้ย เอ้ย เออ สวย สวย ปาดบิ๊ก เอ้ย โอ้โห เพื่อน เพื่อนขวางอ่ะ ไม่ใช่เพื่อนดิ เฮ้ย เปิด เปิดน้อย เออ สวย สวยครับพี่ ไปต่อนะ ไปต่อ นี่ไง โดนหลบ โดนหลบ โคตรโหด โอ้โห ชิวๆด่าน ไม่ยากเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 อ๋อ มีน้ำไหลลงมา เอ้ย นิดเดียว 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 ทันแล้วเนี่ย เฮ้ย โหย อะไรวะ แพ้ โอ้โห ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะ รอบนี้แบบ วอร์ม วอร์ม ไม่เฉย รอบนี้ วอร์ม รอบนี้วอร์มนะ ผม ผมไม่ได้เล่นนานเท่านั้นแหละ ไปดูเกมต่อไป นี่ บอกเลย ด่านนี้ ชนะแน่นอน ด่านนี้ เข้าเส้นชัย บอกเลย
ว้าว
เฮ้ย ทำไมไม่โหลดวะเนี่ย อ๋อ โอเค บอกเลยด่านเนี่ย เข้าเส้นชัยแน่นอน ไปแล้วครับ อื้อหือ อย่าขวางดิเพื่อน นี่เราต้องเดินไปทางนี้นะ เดินไปทางนี้ แล้วก็กระโดด แล้วก็กระโดด เอ้ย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  เชี่ย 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 อ๋อ มาอย่างงี้นะ มาอย่างงี้ โอ้โห ผมลืม ผมลืม นี่เป็นไง โคตรโหด โอ้โห ฉลาดเกิน คนอะไรมันใคร คนอะไรมันฉลาดอย่างนี้เนี่ย นี่ด่านนี้ผมเล่นจนแบบชำนาญแล้วด่านนี้ นี่เป็นไง ยกซ้ายยกขวา โอ้โห ชิวๆ เฮ้ย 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 ได้อยู่ ได้อยู่ คอยดู คอยดู จ้า กระโดด กระโดด เอ้ย เกือบ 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 วู้ฮู้ วู้ฮู้เป็นไง โคตรเก่งอ่ะคนอะไรมันโคตรเก่งอ่ะโอ้โหดูดิ โคตรเก่งเลยนี่ผมรู้สูตร เอ้า โห ผิดพลาดเมื่อกี้ผิดพลาดนะผมลืมผมลืม วู้ฮู้ไปแล้วยูฮู กระโดดไปดิ โอ้โหชิวๆอ่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอย่าอย่าเหยียบอย่าเหยียบเฮ้ยไอ โอ้โหชิวๆอ่ะครับเป็นไง ชิวจัด โธ่ ชิวๆบอกแล้ว ถ้าผมเอาจริงก็ ชิวอ่ะ ใช้มือข้างเดียวเล่นยังได้นะเนี่ย ชิวๆ ด่านอะไรวะเนี่ยด่านนี้ไม่เคยเล่นด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว เข้าเส้นชัยป่าวะเนี่ย อ๋อเข้าเส้นชัยเหมือนเดิมโอเค มา go ไป ยูฮู ทางไหนวะเนี่ย ยูฮูตามเพื่อนตามเพื่อนผมบอกเอ้ยเอ้ย ไม่รู้อ่ะแฟนไง ยาฮู มาแล้วยาฮูเอ้ยอืมอะไรวะเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยอย่าขวางเพื่อนฮัลโหล ยูฮูยูฮูเอ้ยอืมอะไรวะ เป็นไปได้ไง โหระดับผมอะเนี่ย ระดับคนเก่ง โอเค อันนี้เดินดีๆเดินดีๆเดินดีๆ
What? What the fuck?
อุ้ยโอ้โหเอ้ย โอ้โหด่านไม่เคยเล่นเท่านั้นแหละ โอ้อะไรวะ บอกเลยรอบนี้เดี๋ยวผมเอาจริงเลยรอบนี้ รอบนี้เอาจริงดีกว่า อ่อนให้หลายรอบแล้วเนี่ยโอ้โห รอบเมื่อกี้แค่แบบเล่นมือเดียวอ่ะโอ้โหเดี๋ยวดูรอบนี้ มา ด่านอะไรวะเนี่ยขนาดนี้ไม่เคยเล่นนะเนี่ยต่อให้ ไปเลย go go ยูฮู เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยว ยูฮูเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร คืออะไรโดนงี้หรอไม่รู้อ่ะโดนไง ยาฮูเฮ้ยมันสโลอ่ะโห ยาฮู ยาฮูไปแล้วเป็นไง เทจัดเฮ้ยนี่ผมเพี้ยนผมเพี้ยนยาฮู โอ้ยเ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 พื่อนโอ้โหเอ้ย อะไรวะเนี่ย มาแล้ว ยาฮู ยาฮู ยาฮูไปแล้ว ไม่มีคนเข้านะตอนนี้มาเลย ยาฮูเอา ไปนะ ทางนี้ยาฮู
Nope.
อุ้ยเออ เอาใหม่เอาใหม่ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ยาฮู เฮ้ยยาฮู ยาฮูเออโอ้อะไรวะ อะไรวะเนี่ยเอาเอาดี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 ยาฮูเอ้ยเอาเอาดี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  เอาใหม่เอาใหม่ ทางนี้ยาฮู ทางนี้ทางนี้ทางนี้ยาฮูเอ้ยไม่เกาะอะ อะไรวะ เกาะดี เอ้ยเออ เพื่อนเป็นขวางเพื่อนขวางเมื่อกี้เพื่อนขวาง รอรอรอไปเลย ยาฮู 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 โอ้โหชิวๆแล้วอย่าให้ผมเอาจริง ทางไหนทางไหนทางไหนทางนี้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  เอ้ยเดี๋ยว ทำไมไม่เปิดอ่ะ กดอะไร โอเคขอบใจมากเพื่อน ยาฮู ยาฮู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยาฮู ยาฮูยาฮูยาฮู ไปเร็วเอ้ยเดินไปเฮ้ย ยาฮู ยาฮูโอ้ โอ้ โหย ไม่เป็นไรยังชิวๆอยู่เข้ายี่สิบสี่คนตอนนี้ ยังทันอยู่ไปเลย ยาฮู ยาฮูเอ้ยติดเอาใหม่เอาใหม่ยาฮูเอ้ยขึ้นแล้วเป็นไงยาฮู ไอ้ ยาฮู โอ้โหชิวๆชิวอะครับชิวจัด โอ้โหชิวจัดเลยด่านนี้ไม่เท่าไหร่นะ ด่านอะไรวะเนี่ย โอ้มีแต่ด่านใหม่ๆอ่ะโอ้โห นี่ผมต่อให้นะเนี่ยผมไม่เคยเล่นด้วย
Nope.
เดี๋ยวดูก่อน โอเคโอเค แล้วก็เดินมา ฮะ เดี๋ยว อ๋อ วนสองรอบเหรอ ไปเลย ไปไง อ๋อเดินเลยเลยเลย ดัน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  ถอยถอย ทางนี้ทางนี้ดีกว่าเฮ้ยทางนี้แหละดีละ เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยทางโน้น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  เราด้วยโหล ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยโดดครับเป็นไงโอ้โหโคตรเก่ง เฮ้ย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  อะไรวะเนี่ย ยาฮูเออเออ ขออีกทียาฮูโอ้ยผ่านมาได้อะชิวๆโดดไปเพื่อน ไปยาฮูไปแล้ว ยาฮู นี่อะไรวะเนี่ย ยาฮู อ๋อเอ้ยมันเด้งกลับนี่ว่ะลืมเลย ไม่เป็นไรเฮ้ยทำไมไม่เปิดอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว ยาฮู หลบหลบได้เอ้ยโอ้โห ยาฮูอ๋อ
Nope.
กระโดดดิกระโดดกระโดดอ๋อติดติดติด ยาฮู ยาฮูเอ้ยโอ้ fuck โอ้ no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  เป็นไงโอ้โหโคตรเก่งอะครับ เก่งเกินทางนี้ทางนี้ทางนี้ ยาฮูเป็นไง ซอกแซกซอกแซก เดี๋ยวนะ ยาฮู ยาฮู ยาฮูโอ้ ยาฮูโอ้โห ชิวๆบอกได้คำเดียว ชิวๆนี่ดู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 โอ้โหชิวจัด โอ้เป็นไงยาฮู วูฮู ยาฮูอ๋อโอ้หัวแตกหัวแตก ไปแล้วไปแล้ว ยูฮู โอ้โหชิวจัดอ่ะโอ้โหดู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 โอ้โหเป็นไง ชิวจัด ฮะ อ้าวเฮ้ยแพ้เหรอ เฮ้ยเข้าทันไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนะ เฮ้ยแพ้ปะวะ เฮ้ยโอ้โหแพ้ได้ไงอ่ะ โอ้โห โกงวะเนี่ยโอ้โหเอ้ย เป็นไงบ้างครับผมกับเกม Fall Guys ที่ผมเล่นนะครับผม นี่ขนาดผมไม่ได้เล่นนานนะ แบบซื้อมาเล่นอยู่ครั้งเดียวอะ่ะแล้วก็ไม่ได้เล่นเลย แต่วันนี้ผมกลับมาเล่นนะลองกลับมาเล่นดูก็คือเห็นมีแมปใหม่ๆมาผมก็ลองอยากอยากมาเล่นดูอะ แบบ ก็ลองเล่นดูสักนิดสักหน่อยนะผม แต่คลิปหน้าผมชนะแน่นอนเดี๋ยวผมต้องมาแบบ ชนะ ที่หนึ่งแหละบอกเลยคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ อี พี ต่อไป ไปละ